พุทธนาคำมิ่งมงคล ชุมชนประวัติศาสตร์ งามธรรมชาติภูผาแดง ดอนพระแหล่งรวมใจ นาไร่แสนอุดม ชื่นชมปลาน้ำแดง แงงผ้าฝ้าย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองนาคำ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามจุดเน้นการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น มีผลการดำเนินงานดังนี้ การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้พลาดโอกาส ขาดโอกาส และด้อยโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบแปด คน โดยแบ่งเป็นภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน โดยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการมอบหมายงานของนักศึกษาผ่านระบบออนไลน์ อีกทั้งยังจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ ทั้งออนไลน์และออนไซต์ ได้แก่ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาการรูปแบบ on hand กลุ่มเป้าหมาย สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน โครงการค่ายวิชาการเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ในรายวิชาบังคับที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โครงการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล รูปแบบ on hand กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โครงการเตรียมความพร้อมก่อนสอบ เอ็น เน็ต กลุ่มเป้าหมาย ห้าสิบหก คน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ก่อนสอบปลายภาค กลุ่มเป้าหมาย เก้าสิบ คน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนากศน.อำเภอ เราทำความดีด้วยหัวใจ การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งประกอบไปด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ได้ดำเนินงานตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพระยะสั้น ชั้นเรียนวิชาชีพ และหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพด้านการมีงานทำ โดยจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทในชุมชน ตรงกับความต้องการของผู้เรียน ดังนี้ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทอผ้าฝ้ายนาคำ กศน.ตำบลขนวน หลักสูตรการพัฒนาลายกระติบข้าวจากต้นคล้า กศน.ตำบลกุดธาตุ หลักสูตรช่างปูน กศน.ตำบลบ้านโคก รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการแปรรูปผ้าฝ้ายเป็นของที่ระลึก กศน.ตำบลขนวน หลักสูตรการแปรรูปกล้วย กศน.ตำบลกุดธาตุ หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า กศน.ตำบลบ้านโคก รูปแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อสตรีจากผ้าฝ้ายนาคำ นอกจากนั้น กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้มีการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์เด่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ผ่านรายการรุกถึงที่ลุยถึงถิ่น โดยสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุสุขใจสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น กลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการการบริหารจัดการขยะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการบริหารจัดการขยะในชุมชน และการคัดแยกขยะ ณ กศน.อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น กลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมศึกษาดูงานศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ประจำตำบลกุดธาตุ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความมั่นคง และการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผ่านกิจกรรมห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ซึ่งมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองนาคำ มีนิสัยรักการอ่าน เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและตลอดชีวิต วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอหนองนาคำ ดำเนินโครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองนาคำ กลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนบ้านโคกนาฝาย และนักเรียนโรงเรียนชุมชนหนองนาคำ จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน งานตามนโยบายและนโยบายเร่งด่วน กศน.อำเภอหนองนาคำ ดำเนินโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการค้าขายและบริการ ได้รับเกียรติจากวิทยากรภายนอก นางสาวอัยรินทร์แก้วนารี ข้าราชการครู มีกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน การลงพื้นที่ของครูกศน.อำเภอหนองนาคำ เพื่อสำรวจตามโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เพื่อประชาธิปไตย ทั้งหมด สาม ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สามสิบ คน กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมสำรวจความต้องการของผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา และผู้พิการในเขตอำเภอหนองนาคำ กิจกรรมพัฒนากศน.ตำบล ตามโครงการกศน.ตำบล ไอ ซี ยู กิจกรรมพัฒนาวิชาการและพัฒนาศักยภาพบุคลากร กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเอง ทุกระดับทุกประเภท เพื่อให้มีสมรรถนะทางด้านวิชาชีพ และด้านการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนามาตรฐานและการประกันคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลผู้จบหลักสูตรการศึกษา เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการขับเคลื่อนการอ่านสู่ขอนแก่นเมืองนวัตกรรมการอ่าน สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมโครงการส่งเสริมให้เครือข่าย ซึ่งสมัครใจปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติหรือผู้สังเกตการการเลือกตั้ง เข้าร่วมโครงการจัดทำแนวทางยกระดับและการพัฒนาเพื่อการมีงานทำ หนึ่ง กศน.ตำบล หนึ่ง หลักสูตรอาชีพ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการปฏิบัติการตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน สำหรับครูแกนนำสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้ปฏิบัติงานพัสดุ ด้านการบริหารพัสดุ และการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการฝึกทักษะการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยเทคนิค Antigen Kit Test และแนวทางการประเมินโควิด Free Setting ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองนาคำ เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรหลักสูตรจิตอาสาสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ณ หอประชุมอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การอบรมวิทยากรแกนนำหลักสูตรศูนย์ดิจิทัลชุมชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากผลการดำเนินงาน กิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองนาคำ กศน.อำเภอหนองนาคำ ได้นำปัจจัยแห่งความสำเร็จและปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน เพื่อมาพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป